มาครับ วันนี้ก็มาเล่นได้สักทีหนึ่ง วันนี้ก็ไปเอาคอมมาครับ ก็มาเล่นได้ละ ตอนแรกที่ผมไปซ่อมนี่คือนึกว่า สามสี่ วันอะไรงี้ครับ แต่ก็โอ้โห มาไปอาทิตย์กว่าเลยนะ แต่ก็มาเลยครับ วันนี้ก็อ่าเดี๋ยวไปลองสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ต้องวอร์มมือนะ นานๆทีจะได้เล่นครับ อันนี้เราก็ลงมาในเซิร์ฟ อันนี้เป็นเซิร์ฟเลือดแล้วก็เป็นเป็นวันชิงเหรียญครับ แล้วเหรียญมันก็ตกไปแล้วนะ เราก็จะไปเป็นพิธีครับ ก็มีแค่ลูกซองเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มี เดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง แต่ดูเหมือนกับว่าเซิร์ฟจะเงียบๆครับ เพราะว่าผมพิมพ์ไปว่าหาตี้นะ แต่ก็ไม่มีคนตี้มาเลย แสดงว่าไม่น่าจะมีคนไทย ไม่งั้นก็ในเซิร์ฟไม่น่าจะมีคนครับ แต่เอามา แต่มันก็น่าจะมีพวกเจ้าเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ เอาว่าทางสะดวก ทำแป๊บ ไม่รู้ว่าจะทันเปล่านะ ตอนนี้มันก็ตกไปหลายนาทีละ แต่ก็ไม่เห็นมีแคมป์คนเลยครับแถวนี้เนี่ย แต่ว่าเซิร์ฟนี้อาจจะเงียบก็ได้ครับ เราทำไป อ๋อ เราได้ลูกโม่ละ เราก็จะเอาเป็นปืนลูกซองครับ ลูกโม่นี่คือยังไงก็ ยังไม่น่าตายนะ เอาลูกซองดีกว่า ครับมา โอ้ย เสียงเท้าว่ะ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า โอ้ย เอา แสดงว่ามันก็ไม่น่าจะมีปืนครับ มันน่าจะมีลูกซองเหมือนเรา วะ ได้มาละ เดี๋ยวไปอัพบ้านแป๊บหนึ่ง ไอตัวเมื่อกี้นี่คือไม่รู้ว่าจะมีปืนเปล่านะ แต่ผมยิงไป damage มันเข้า สิบเอ็ด สิบสองป่ะ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า โอเค ทำลูกซองแป๊บ ว้า ได้มาเลยครับ เดี๋ยวคนแรกนี่คือเราก็ไปเล่นตัวเมื่อกี้เลย ไอตัวที่มันวิ่งอยู่เนี่ย นี่ดูดิ โอ้โห แล้วก็มาวางเตียงตรงนี้ด้วยนะ ใกล้บ้านเราเลย อย่างนี้ผมว่า เรารื้อดีกว่าว่ะ เดี๋ยวไปลากบิวมา เผื่อว่ามันจะมีปืนนะ แล้วก็รื้อไว้ก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยวไปครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามันจะเงียบจริงอะ ไม่งั้นก็น่าจะมีคนอยู่ในไบโอเนี่ย แต่ว่าข้างนอกนี่แบบไม่เห็นวี่แววเลย เดี๋ยวดูครับว่าจะมีคนกดไปยัง โอ้โห ถามจริง อันนี้ airdrop ตกไปก็สิบนาทีแล้ววะ แล้วก็ยังไม่มีคนมาเลยครับ ผมว่า แล้วก็มี airdrop ตกที่ท่าเรือ เดี๋ยวมานั่งรอนะ เผื่อว่าจะมีตัวมา ผมว่าในเซิร์ฟนี้มันน่าจะมีพวกเจ้าเซิร์ฟครับ และมันก็น่าจะไล่ raid นะ แต่นี้ก็มีแต่พวกลูกซองเนี่ย ดูดิ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ แต่ airdrop ก็ยังเปิดไม่ได้นะ แล้วก็ปล่อยไป นี่ แต่เราก็เก็บมานะ ผมว่าถ้าผมเก็บมาได้เนี่ย และพวกเจ้าเซิร์ฟมันก็น่าจะต้องมาล่าเราอะ แล้วก็น่าจะได้นัว อ๋อ เดี๋ยวไปรอข้างหน้านี้ต่อ ตอนนี้อยากเจอคนที่แบบว่ามันมีปืนเนี่ย เรายิงได้เลยก็จะได้ปืนมา แต่ก็อย่างเงียบเลย และก็ลูกซองครับยึดมา ตอนนี้เราก็ ไม่มีคู่ปรับละ เพราะว่าไอ้นี่ตัวเดียวมันก็ตายไปละ ก็มีแค่คนเดียวเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ย เฮ้ย เปิดแล้ว และก็ได้มาเลยครับ แต่นี่เราก็ได้เหรียญมา แต่ว่าเราไม่มีบ้านนะดิ เดี๋ยวไปเก็บในแคมป์เรา โอ้โห ถ้ามีบ้านใหญ่ๆนี่คืออะไรก็น่าจะได้มาเลยนะ เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีพวกเจ้าเซิร์ฟมันตามมาปะ มันงอนจะไปเก็บอีกเหรียญหนึ่ง เดี๋ยวผมก็มานี่เนี่ย เอาเข้าในบ้านแป๊บ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านละ อย่าเรียกบ้านดีกว่านะสภาพนี้เนี่ย นี่ โอเค เดี๋ยวไปออกยิงตรงนี้ดีกว่า มันวิ่งอยู่นอกบ้านเราเนี่ย แต่ผมได้มาก็ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรนะ บ้านเราก็ไม่มีครับ เดี๋ยวจะลองทำสักหน่อย แล้วก็อัพหินไป เดี๋ยวมาลองขยายเล่นดูครับ เผื่อว่าจะมีพวกเจ้าเซิร์ฟมาเนี่ย เดี๋ยวมารอดูนะ โว้ย เอาว่า airdrop มาแล้ว แต่ว่าเงียบจริง ผมว่าเซิร์ฟนี้ก็น่าจะร้างเลยนะ โอ้ย มาแล้วว่ะ ตอนนี้เห็นยูนิคอร์นครับดูดิ ผมว่าเจ้าเซิร์ฟชัวร์ มา เดี๋ยวไปจัดสักหน่อย แต่นี้ลอยก็มีแค่ลูกซองนะ ไม่รู้ว่ามันเห็นผมยัง เดี๋ยวไปครับ เราก็ต้องไปยิงเผื่อว่าจะได้ปืนมา โอ้ย เข้าหัวอยู่นะ ลดไปหกสิบกว่า โอ้ย แล้วก็ คิว บี สวย เอาว่า แล้วก็ซ้ำเลย แต่ก็มาครับ ในบ้านผมก็มีอีกกระบอกหนึ่ง มาดิ ไป แต่นี้มันก็น่าจะสาหัสหน่อยนะ เมื่อกี้ผมยิงไปก็น่าจะลดเยอะอยู่ เดี๋ยวครับ โอ้ย เมื่อกี้เข้าหัวนะ แล้วก็ damage เหลืองนี่คือเห็นสองเลย แล้วก็อีกสิบหก ผมว่าตายแน่นะ ขออีกเม็ดเดียวแล้วก็ใกล้ๆอ่ะ มา เดี๋ยวไปลองกลิ้งดู และก็ปังเรียบร้อย มีชุบปะ แล้วก็ได้มาแล้วครับ นี่ไง แล้วก็ได้ คิว บี มา โอเค แล้วก็ได้เสื้อหายมาครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้บวกเปล่านะ แต่นี่มันก็มาแค่คนเดียวเนี่ย นี่ แต่ก็ถือว่าได้ปืนมา เดี๋ยวขยายบ้านแป๊บ แต่ว่าไอ้นี่คือมันไม่มีไอ้นี่ว่ะ มันไม่มียา เดี๋ยวไปหาผ้าครับทำยาก่อนเนี่ย แต่ว่าชุดไฮเต็มอยู่นะ แล้วก็ คิว บี ตอนนี้คืออย่างเงียบเลยว่ะ ผมนึกว่ามันจะมาใหม่นะ แต่ก็ ยังไม่มีใครมาครับ วะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นที่บ้านมาดีกว่าครับ ตอนนี้ในแมปมันก็มีสองเหรียญนะ เดี๋ยวเราก็ไปที่อีกเหรียญหนึ่ง ผมว่านี่จะเป็นตัวเมื่อกี้เนี่ยที่มันมี คิว บี เนี่ย เดี๋ยวไปยิงเล่นที่บ้านมาเลยครับ ตอนนี้ที่มันตายไปมันก็ไม่มาเลยนะ ยังไงบ้านเรามันก็ต้องแตกครับบ้านแค่นี้เนี่ย มันก็น่าจะปล่อย โอ้โห และดูบ้านมันดิ แล้วก็มีไอหุ่นยนต์ด้วยครับสองตัว และบ้านก็ยังใหญ่เลย ผมว่าเลยครับทำไมในเซิร์ฟนี้คนไม่มีนะก็ ไอพวกนี้มันก็น่าจะไล่ไปแบบไปล้างเซิร์ฟหมดเลยนะ มันอยู่บ้านปะ ตอนนี้เราก็มีปืนครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่อยู่บ้านเดี๋ยวเราก็ไปยิงหุ่นยนต์ทิ้งเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวไปลองจัดสักหน่อย แต่ว่าเงียบจริง ผมว่ามันก็น่าจะออกไปเลยครับ มันน่าจะเข้ามาเก็บเหรียญอะไรก็น่าจะออกไปเนี่ย มากระสุนหมดละ เราก็ยิงได้แค่นี้เลยครับ มันก็ไม่พัง แต่ก็ฆ่าตัวตายไป เพราะว่ายังไงเนี่ยบ้านผมก็ถ้าจะฟาร์มนี่คือน่าจะฟาร์มหนักมากนะ และพวกมันก็น่าจะมีระเบิดเยอะเนี่ย ดูจากบ้านมันก็ ไทเทเนียมทั้งหลังครับ แต่แล้วก็มาแค่นี้ครับ วันนี้ก็มามา test ดูนะ หลังจากที่ผมไปซ่อมคอมมาเนี่ยก็ มันก็น่าจะพอเล่นได้ละมาไปเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับไปละ